เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับเป็นผังเลขเด็ดนะครับ 1 สิงหาคมให้เด่น 2 เด่น 3 เด่น 9 และเด่น 5 นะครับ เลขมือทอง 16 กรกฎาคมให้เด่น 6 มาก็เข้านะครับ รอบนี้ 1 สิงหาคมให้เด่น 3 30 31 32 34 35 และ 37 ขุนศึกพารวยครับ 1 สิงหาคมให้เด่น 6 เหนือ 67 68 เด่นใต้เด่น 3 37 และ 38 ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยนะครับ อาจารย์เด็ดนะครับให้เด่น 9 เด่น 7 และเด่น 3 90 70 30 91 71 31 92 72 32 98 78 และ 38 ครับ เป๋าตุ้งเด่น 4 เด่น 1 เด่น 2 และก็เด่น 9 ครับ 04 34 84 01 31 81 02 32 82 09 39 และ 89 ครับ ใบนี้นะครับให้เด่น 4 รอง 8 ครับ 40 41 43 46 47 49 ตัวกันจะเป็น 84 85 86 และ 31 สายด่วนวนนะครับให้เด่น 5 ถ้า 5 มาต้อง 57 54 58 และก็ 659 ครับ แนวทางของแอดเกียรติศักดิ์นะครับ 236 365 23 และ 65 แอดเนตรพารวยครับ 1 สิงหาคมให้ตัวเน้นมาจะเป็น 95 85 และ 05 คุณเห็นครับให้เด่น 9 4 9 3 7 9 6 ส่วนวันนี้ให้เด่น 3 กับเด่น 1 ครับ 13 14 18 63 26 23 34 83 39 30 นะครับ เบิ้ลหามครับ 8 3 3 7 1 1 1 1 และ 933 เจ้าแม่สีเกตครับ 2 5 และ 6 เด่น 5 5 1 5 4 5 9 สูตรลับศักดิ์สิทธิ์นะครับ เด่น 2 2 3 2 4 2 8 1 2 8 เด่น 3 3 1 3 5 3 9 4 3 9 เด่น 8 8 0 8 3 8 6 2 8 6 เลขร้อยมาลัยอาจารย์หนูครับ เด่น 5 เด่น 8 เด่น 2 เด่น 3 เด่นจะเป็นเด่น 8 51 54 52 58 81 82 84 88 พญานาคนำโชคเด่น 2 2 3 และ 26 ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับ 21 24 28 31 34 38 91 94 98 621 524 031 738 594 ขวัญใจคนจนนะครับให้ 4 9 1 และ 7 ประชานิยมครับ 3 4 6 และ 8 30 40 60 80 31 41 61 81 32 42 62 82 35 45 65 85 37 47 67 87 ลุ้นเจริญนะครับ เด่น 1 เด่น 2 เด่น 5 เด่นจะเป็น 2 กับ 5 2 1 2 3 2 4 2 6 2 7 5 1 5 3 5 4 5 6 5 7 1 3 1 4 1 6 1 7 1 1 และก็ 1 0 ระวัง 2 2 กับ 55 เทพประทานพรครับ เด่น 8 8 1 8 3 8 4 8 6 5 8 1 นิตยสารเงินล้านปกนะครับ เด่น 2 กับ 6 2 8 6 8 3 8 2 1 6 1 3 1 2 4 6 4 3 4 2 9 6 9 3 9 ใบนี้ครับให้เด่นเหนือเด่น 4 4 5 4 6 4 8 1 5 1 2 9 5 9 2 9 6 9 8 1 6 และก็ 18 เด่น 4 รอง 9 นะครับ มองอย่างเซียนครับ เด่น 8 กับ 6 3 7 3 2 3 5 3 9 8 7 6 7 8 2 6 2 8 5 6 5 8 9 6 9 ลอตโต้ครับ เด่น 6 กับ 2 6 5 6 8 6 9 2 4 2 3 และ 2 7 เลขใต้ท้องเต่านะครับ ให้เด่น 9 กับ 5 9 1 9 2 5 1 5 2 สามเกลอให้รวยครับ 51 52 56 35 และ 33 ทีเด็ดครับเด่น 9 96 97 90 เด่น 5 50 56 59 396 397 390 แปดเทพเด่น 7 เด่น 3 72 78 38 39 ส่วนใบนี้ชุดเหนือครับ 90 07 97 59 19 96 17 37 67 3 9 6 9 6 7 ชุดใต้ล่างครับ 56 3 9 5 3 5 0 5 1 5 7 3 0 3 6 และ 31 นิตยสารรวยๆครับ สุดยอดเด่น 9 กับ 5 97 98 57 และ 58 มหาลาภปกครับ เด่น 2 กับ 8 20 80 23 82 29 86 ทีเด็ดนะครับ ในตารางจะเป็น 7 3 6 8 และ 0 ทองมหาชนครับ ดวงยันมหาลาภ ให้ 4 7 และ 1 ส่วนใบนี้จะเป็นเด่น 4 กับ 9 ครับ 4 5 4 7 9 2 และ 97 92 และ 96 เลขดาวพระศุกร์ครับ เด่นเหนือเด่น 7 70 73 78 79 47 17 27 67 เด่น 5 ใต้ล่าง 50 53 58 59 45 15 25 และ 65 รวยอีกแล้วของอาจารย์หวยทองของหวยทองคำนะครับ ให้เด่น 3 กับ 6 3969 3060 3161 3262 3464 3565 3767 3868